เอส กันตพงศ์พร้อมหน้าฉลองวันเกิดลูกสาวน้องวาเลนติน่า ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสาวน้อยที่ยิ่งโตยิ่งฉายแววความน่ารักขึ้นเรื่อยๆ จนตอนนี้กลายเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนไปแล้วสำหรับน้องวาเลนติน่าลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของนักแสดงหนุ่มหล่อมากความสามารถ เอส กันตพงศ์และภรรยาสาวสวยคริสติน่าวิงเคลอร์โดยความที่น้องวาเลนติน่าที่มีหน้าตาน่ารักน่าชังปากนิดจมูกหน่อย ดวงตากลมโตทำเอาแฟนๆตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็นจนตอนนี้มีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมาก ซึ่งแต่ละครั้งที่พ่อเอสออกมาเผยโมเมนต์น่ารักน่ารักของลูกสาว ก็มักจะเรียกยอดไลค์จากบรรดาแฟนคลับและบรรดาแม่ๆได้อย่างถล่มทลายเลยทีเดียว ล่าสุดพ่อเอสได้ออกมาเผยโมเมนต์สุดอบอุ่นครอบครัวพร้อมหน้าฉลองวันเกิดน้องวาเลนติน่าอายุสองขวบเต็ม งานนี้ก็ทำเอาพี่ๆแฟนคลับเข้ามากดไลค์พร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์อวยพรน้องวาเลนติน่ากันอย่างมากมาย เรียกได้ว่าเผลอแป๊บเดียวโตเป็นสาวน้อยแล้ว อายุครบสองขวบเต็ม แถมยิ่งโตก็ยิ่งฉายแววความสวยขึ้นเรื่อยๆ